ครับสวัสดีครับ พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับพี่ทิดขวัญพามาดูที่พักสงฆ์ ล้างครับ จะว่าล้างก็ใช่จะว่าไม่ล้างก็ใช่แต่ไม่มีพระอยู่นะครับผม ประมาณสัก ปีสองปีพรรษาสองพรรษานี่แหละครับผมที่ไม่มีพระอยู่นะครับผม ที่พักสงฆ์แห่งนี้คือที่พักสงฆ์โนนบ้านร้างนะครับผมภาษาอีสานว่าโนนบ้านฮ้างนะครับผม บ้านหนองหอยใหญ่ตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม นะพามาดู ที่พักสงฆ์ <laughs> ที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างแห่งนี้นะครับผมออยู่ ถนนสายอำเภอนาแกธาตุพนมนะครับผมนะ บ้าน หนองหอยใหญ่นะครับผม จากทางหลักเข้ามาราวๆสองกิโลนะครับผม ราวๆสองกิโลถ้ามาบ้านหนองหอยใหญ่ก็ถามชาวบ้านดูนะครับผมว่าที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างอยู่ตรงไหนนะครับผม จาก คุณพี่ ที่พาหลวงพี่มานะครับผมพี่พี่ชายคนหนึ่งนะครับพาพี่ทิดมาเขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับผมสมัยก่อนที่นี่เป็นเป็นหมู่บ้านร้างนะครับผม เป็นหมู่บ้านร้างทั้งหมดเลยครับผมนี่เป็นเขาก็เลยเรียกว่าที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างครับผมตรงนี้มันเป็นเนินนะครับผม สมัยก่อนนะครับผมตามคำบอกเล่า น้ำท่วมครับฤดูฝนอย่างเงี้ยน้ำจะท่วมเป็นนาน้ำท่วมนะน้ำท่วมหมดเลยก็จะเหลือแค่บริเวณนี้ที่เป็น เนินนะครับผม แสดงว่ารอบๆอาณาเขตบริเวณนี้นะครับผมบางปีก็อาจน้ำจะท่วม ภาษาอีสานว่าน้ำออกแกงครับผมนะ แล้วก็ทีนี้สมัยก่อนนะ คุณพี่ท่านเล่าว่ามีจระเข้ครับผม นะพอน้ำขึ้นนะเวลาน้ำขึ้นน้ำท่วมมันก็จะมีจระเข้ จระเข้ก็มากินหมูหมาเป็ดไก่วัวควายชาวบ้านชาวบ้านก็เลยย้ายหมู่บ้านนะครับผมจากตรงนี้นะครับผม ขึ้นไปอยู่ข้างบนครับผมเป็นเป็นบ้านหนองหอยใหญ่นะครับผมติดติดถนนนะครับผมอ่าเป็นหมู่บ้านติดทางเส้นทางหลักสายนาแกธาตุพนมนะครับผมบ้านหนองหอยใหญ่นะครับผม ครับเดี๋ยวพี่ทิดพาเข้าดูครับผมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับผมแต่ว่า เอ่อ หลังคาไปแล้วนะ หลังคาปลวกกินแล้วตรงนี้มีโอ่งเก็บน้ำห้าใบ นะครับผม โอ้ผุหมดแล้วนะครับผมไม่มีพระอยู่เนาะ ไม่มีพระอยู่โยมอุปถัมภ์อุปถาก็ไม่รู้จะ มาซ่อมมาทำโอ้น้ำยังมีนะน้ำฝนครับผมน้ำฝนยังเต็มถังอยู่เลยนะนี่ครับผม อ่าเก้ามคสองห้าหกศูนย์อ๋อก็เพิ่ง สร้างเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วนะครับผม แต่มันผุนะครับปลวกครับ บรรยากาศก็อยู่ติดทุ่งนานะครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควรนะครับผมนะ เข้าไปบิณฑบาตก็สักโลกว่าโลกว่าสองโลนะครับผม อ่า แต่ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้มี อ่าโยมนะครับผม อ่า เป็นที่ของโยมแม่กลุ่มนะครับผมถวายให้สร้างเป็นที่พักสงฆ์หรือสร้างเป็นวัดได้เลยยิ่งดีนะครับผม หรือถ้าครูบาอาจารย์มาอยู่ให้เป็นวัดเป็นวาเลยยิ่งดีอยู่นานๆอยู่พัฒนาไปนะครับผม นะ ส่วนมากคือ อ่า พระที่มาอยู่ก็คือมาบวชพรรษาสองพรรษาแล้วก็สึกออกไปอย่างนี้นะครับผมบวชไม่นานนะครับผม ก็เลยไม่ได้เป็นวัดเป็นวาสักทีครับผมตรงนี้ ใต้ร่มโพใหญ่ครับผม อยากบอกว่าต้นโพใหญ่มากครับผมใหญ่มากๆเลยนะ ใหญ่สุดๆเลย อ่าตรงนี้มี พระพุทธรูปนะครับผม ตรงนี้มีป้ายนะครับผม อะไร ครับ <laughs> อ่านไม่ค่อยออกนะครับผมมันครับ นี่ครับตรงนี้มีอ่าพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับเป็นหอพระนะครับผม นี่ครับผมต้นโพใหญ่นะตรงนี้ก็มี เศียรพญานาคนะผมวางอยู่ บอกเลยว่าต้นโพน่าเกรงขามมากครับ นะ น่าเกรงขาม อ๋อตรงนี้เป็นเป็นทางไปไร่ไปสวนชาวบ้านนะ เป็นทางดินทางแดงทางลูกรังสีแดงนะครับผมเนี่ยครับผม นี่ครับผมต้นโพใหญ่โอ้โหใหญ่มากครับ ครับ ตอนนี้ก็ติดกับสวนยางชาวบ้านเลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นกุฏินะครับผม เป็นกุฏิพระ เอาอ่าขอโทษครับพี่อ่าอันอยู่นี่ห่างจักปีแล้วบ่มีพระอยู่
อยู่นี่บ่
ครับ
มันสองปีแล้วบ่
สองปีเนาะ
จ้ะประมาณสองปีเลยล่ะ
บ่มีพระ อ๋ออันนี้ถ้าเป็นว่าออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วมีพระธุดงค์มาขออยู่ขออาศัยเพิ่นก็สิให้อยู่อยู่ตัวเนาะ
แม่นแต่ว่าต้องไปอันบอกเจ้าของเพิ่น
ต้องคุยกับเพิ่น เออแม่กุ้มซื้อแม่กุ้มแม่นบ่
จ้ะแม่น แม่นแม่นกุ้มค่ะ
แม่กุ้ม
แม่นแม่น
อ๋อ เป็นที่ของอ่าคุณโยมแม่กุ้มเนาะ
จ้ะแม่น
อืมนะครับมีมีกุฏิหลังเดียวนี่บ่
จ้ะ
กับศาลาหลังนั้น
จ้ะ
อ๋อ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ก็คือสองปีนะครับผมที่ไม่มีพระมาอยู่นะครับผมก็ ฤดูฝนด้วยเนาะมันก็รก <laughs> มันก็รกรกหน่อยเนาะหญ้าขึ้นงามสะพรั่งเลยล่ะ อ่ากุฏิเป็นไม้เชื้อรานะครับผมนี่ก็เป็นอ่าเหมือน เหมือนแผ่นเขาเรียกแผ่นอะไรยิปซัมเหรอไม่ใช่สิ เหมือนแผ่นปูนเหมือน พื้นสำเร็จรูปนะครับผมเป็นไม้สำเร็จรูปนะ แต่พื้นกุฏิเป็นไม้อัดนะน่าจะผุนะครับผมน่าจะผุไม้อัดอย่างหนาแต่ก็ผุ โครงกุฏิเป็นเหล็กนะครับผมโครงกุฏิเป็นเหล็ก อืม อ่าโครงหลังคายังดีครับหลังคายังยังยังใช้ได้นะครับหลังคายังใช้ได้ยังสวยอยู่ โอ้ครับผม <laughs> ตรงบันไดนี่คือหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับผมหญ้าขึ้นรกแล้ว อ่าตรงข้างกุฏิก็มีโอ่งเก็บน้ำนะครับหนึ่งสองนะสองสองลูกนะครับตรงนี้ สองใบนี่ครับกุฏิ นี่ครับ ก็น่าอยู่นะเพราะว่ามันก็ อ่ามันอยู่อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับผมอยู่ห่างจากหมู่บ้านมันก็เลยน่าอยู่นะ แต่ก็อย่างว่านะครับผมถ้า ถ้าใจจิตใจไม่มั่นคงพอในการบวชนี่คือ มันจะเบื่อเซ็งมากๆนะครับผมเบื่อเซ็งหันไปทางไหนก็เงียบเหงาต้องเป็นคน อยู่เงียบๆเหงาๆได้นะถึงจะอยู่ได้อยู่ชอบชีวิตสันโดษต้อง คือต้องเบื่อโลกพอสมควรนะครับผม อันนี้เป็นรถของโยมสวนยางนะครับผมเขามาเก็บขี้ยางนะ เอ่ออยู่ติดกับสวนยางโยมนะ นี่ครับผมเป็นศาลานะครับผมศาลา ก็ หลังกำลังดีนะครับผมไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ก็เหมาะเหมาะแก่ที่พักสงฆ์ ขนาดนี้นะครับผม ที่พักสงฆ์ เล็กๆแห่งหนึ่งได้มีศาลาหลังเท่านี้นี่ก็โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมโครงหลังคาเป็นเหล็กครับ โครงหลังคาเป็นเหล็กมุงด้วยอลูซิ่ง ยังดีครับผมยังดียัง ดูจากสีสันแล้วก็เพิ่งทำได้ไม่นานนะครับผมยังทำไม่นานทำได้สัก สองสามปีนี่แหละมั้งหลังคาเนี่ยนะ ศาลาหลังนี้ด้วยนะ ตอนนี้ก็มีเสื่อมีล่มนะครับผมมัดไว้นะ นี่ครับผม อ๋อตรงนี้ก็เขาก็จะต่อออกอีกแล้วเนี่ยแต่ยังไม่เทปูนครับเนี่ยครับผม แต่ไม่ถ้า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 มีพระอยู่ก็คง ก็คงจะน่าดูก็คงเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่มีพระอยู่ครับผมมีเก้าอี้นะครับผมมีเก้าอี้ มีเตียงมีโต๊ะวางของมีเตานะครับตรงนี้ก็มี โอ่งเก็บน้ำนะครับผม อ๋อโอ่งเก็บน้ำ เนี่ยโอ้โหเยอะเลย ครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำเพราะว่าอาจจะไม่ตรงชายคาหรือเปล่า แต่ตรงนี้เต็มนะครับผมโอ่งก็เต็ม โอ้มีโอ่งหลายใบเลยนะ โอ่งใหญ่อย่างนี้นะหลายใบหนึ่งสองสามสี่สี่ใบนะครับผมเรียงกันสี่ห้าหกใบนะครับผมในในนั้นอ่ะหญ้ามันขึ้นบังนะหญ้าขึ้นบัง ครับผม ศาลาก็กำลังดีก็ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ได้รับชมอยู่นะครับผม ออกพรรษาแล้วนะครับถ้าสนใจก็มาดูนะครับผมมาดูมาดู มาดูเผื่ออ่า เผื่อเราเคยอ่าสร้างบุญสร้างกุศล นะ ร่วมกับร่วมกับญาติโยมที่อยู่ที่นี่นะ ต้องอาศัยบุญเก่าที่ <laughs> เคยร่วมสร้างกันมาแล้วนะถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับผม นี่ก็เป็นตู้เก็บหมอนนะครับผมเก็บหมอนเก็บ อาสนะ ผ้าห่มมุ้งอะไรอย่างนี้นะครับผมเยอะเลยนะมีกระติกน้ำ ข้าวของเครื่องใช้ของพระนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นโต๊ะตั้งบาตรเนาะเวลาวันพระนะ ก็แถบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมพอ ตั้งบาตร วันพระนะพระก็สวด พระหงส์นะสวดพระหงส์ สวดพระหงส์แล้วก็โยมใส่บาตรนะโยมใส่บาตรแล้วก็ค่อยถวายทานให้พระอย่างนี้นะครับผม ข้าวของเครื่องใช้ยังดีครับผ้าห่มหมอนยังดียังดีอยู่ในตู้ตู้ก็ยังสภาพดีนะครับผมยังดีนะ ยังดีนะ แต่พื้นพื้นยังเป็นปูนอยู่นะครับยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะ ครูบาอาจารย์ท่านใดอยากพัฒนาอยากมาดูแลก็ กราบนิมนต์นะครับออกพรรษาก็ออกมาดูครับผมนะ ก็มาดู เดี๋ยว พิทิศจะขึ้นที่อยู่ให้หน้าจออีกครั้งนะครับผมนี่ครับพระประธานนะครับผมพระประธาน ตรงนี้คืออะไรเนี่ย คือ เป็นดอกไม้เขาใช้อ๋อเขาใช้ลำปอทำนะ เขาใช้ลำปอทำเป็นดอกไม้นะครับผม เป็นดอกไม้แห้งนะครับผม มีพระประธานมี เชิงธูปเชิงเทียนโอ้ก็ครบทุกอย่างครับผม นะ ก็หลวงพี่ที่เคยอยู่ท่านท่านก็สึกไปนะครับผมท่านบวชสองพรรษาแล้วท่านก็สึกไปที่นี่ก็เลยร้างนะครับก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
เห็นที่พระสงฆ์เลย
อืม อ่าครูบาอาจารย์ที่อยากมามาอยู่ก็คือไปถามหาโยมแม่กุ้ม
อืมกุ้ม
แม่กุ้มแม่กุ้มบ้านหนองหอยใหญ่
แม่น
อ่าหนองหอยใหญ่ก็คือถามหาบ้านแม่กุ้มเลยคือคือถ้าใครพระรูปไหนที่มาอยู่คือมาดูสถานที่ก่อนเนาะ
จ้ะ
มาดูสถานที่แล้วเออ
วันแรกจังไปหาเพิ่นเพราะว่า บ้านเพิ่นน่ะอ่าอยู่ตรงข้ามกับวัดพระวัดพระพุทธบาทจอมทองเลยค่ะตรงไปทางเส้นเส้นวัดนะ
อ๋อ อ๋อ
เออจะถึงเลยเพราะว่าบ้านจะเป็นบ้านล็อกดาวน์สวยๆนะคะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นเพิ่นผู้มีแน่
จ้า
อืม
นี่เป็นตายูค่ะเนี่ย
นะโยมโยมก็บอกว่าอ่าพี่สาวก็บอกว่าน่าอยู่ตรงนี้เงียบนะเพราะมันห่างจากหมู่บ้านครับผมห่างจากหมู่บ้านพอสมควรห่างจากหมู่บ้านประมาณจักโลนี่
ก็จากมาประมาณรถ มันกะ
โลกว่าสองโลนี่บ่
จากหันมาแม่นบ่ค่ะประมาณโลโลประมาณโลนิดๆจ้ะ
ฮอตฮอตโซนบ้านเนาะ อ๋อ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 ครับผมถามเบิ้งเพื่อว่า ว่าผู้เพิ่นอยากมาอยู่ว่าเพิ่นคึดยากยากบิณฑบาตไกลนะ
บ่บ่ค่ะ
<laughs> บ่ไกลเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นเพราะว่าจากนี้ไปประมาณ เพราะว่าอันฐานั้นก็สิมีคนนอนไห้นอนหน้า
อืมอืมอืม
แม่น
อืมครับผมทางกับทางคอนกรีตเนาะ
จ้ะเพราะว่า บิณฑบาตบ่ไกลค่ะ
อืมครับบิณฑบาตไม่ไกลนะครับผมแล้วก็ ทางเดินเป็นทางคอนกรีตนะครับผมทางคอนกรีตมาถึงหน้าที่พักสงฆ์ อ่านนบ้านฮ้างนี่เลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นกล่องกล่องไฟโซลาร์เซลล์หรือเปล่า น่าจะเป็นกล่องไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ครับน่าจะเป็นกล่องไฟโซลาร์เซลล์ ครับ อันนี้คือรถของโยมนะโยมคุณพี่เขามาเก็บขี้ยางนะครับผม มาเก็บขี้ยางมาอ่ากรีดยางมาดูแลสวนเขา นะครับผม ข้างหลังเป็นอาณาเขตของอ่าที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับผม นี่มีโอ่งเก็บน้ำ โอ้ยยาก <laughs> ก็ไม่มี สิ่งปลูกสร้างอะไรแล้วนะครับไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะมีแค่ศาลา หนึ่งหลัง กุฏิหนึ่งหลัง แค่นั้น แล้วก็ห้องน้ำครับแต่หลังคาไปแล้วนะแต่ตัวห้องน้ำยังใช้ได้นะครับผม ตอนนี้ก็มีกองหินกองทรายนะครับผม คงเมื่อครั้งที่เขาเอามา ก่อสร้างศาลาหลังนี้ละมั้งนะครับ ครับ เนื้อที่ ดูจากสายตาแล้วก็ สักสี่ห้าไร่ครับผม ดูจากสายตาพี่ทิดนะประมาณนี้แหละครับผม นั่นก็เป็นตรงกอไผ่ก็เป็นฝั่งทางนั้นก็เป็นสวนยางของ อ่า ของโยมเขาแล้วนะของญาติโยมเขาแล้วครับผม นู่นนะครับอาณาเขตรอบๆก็เป็น นาข้าวครับผมเป็นท้องไร่ท้องนานะเป็นนาข้าวครับผม อันนี้เป็น คงเป็นไม้นั่งร้านนั่งร้านเก่า ที่เขาเอามาทำก่อสร้างทำอะไรนี่แหละครับผม เป็นนั่งร้านไม้ยูคา ก็ คงคงเป็นฟืนอ่ะ <laughs> คงปล่อยให้ทิ้งผุพังไปหรือไม่ก็คงเป็นฟืนตอนฤดูหนาว <laughs> ออกพรรษาเดี๋ยวก็หนาวแล้วนี่ครับผมศาลานะครับผม โอ้ศาลาหลังกำลังพอดีครับหลังกำลังพอดีตอนนี้เป็นกระท่อมนะครับผมเป็นกระท่อม อ่าอาจจะเป็นกระท่อมอ่านั่งพักร้อนของครูบาอาจารย์หรือของพระที่อยู่สมัยก่อนนะครับผม ก่อนที่จะล้างอ่ะนะ อืมแต่ผุไปแล้วนะครับผมผุพังไปแล้ว อ่าเป็น กระท่อมมงหญ้านะครับผมนะ อาจจะเป็นเป็นที่นั่งเล่นของพระของญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ต้น ต้นข่อยใหญ่ ก็พื้นก็ยังเป็นดินเป็นหญ้าอยู่นะแต่ก็ค่อนข้าง บางทีก็อาจจะ ก็ไม่ถึงกับเละนะครับแต่ไม่แน่ถ้าฝนตกหนักๆก็ไม่แน่ แต่ก็แฉะอยู่พอสมควรนี่ก็เป็นต้นโพใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับผม อ่า อยู่แถวๆประตูทางเข้าวัดครับอ่าแถวๆประตูทางเข้าอ่าที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับผม นี่ครับ ต้นโพนะ ครับ อาณาเขตนะ เอ้ก็ราวๆนี่แหละราวๆสี่ห้าไร่ครับ ราวสี่ห้าไร่นี่แหละ โอ้โหโดนแตนตอด แตนมันเข้าไปอยู่ ในขากางเกงโอ้โหนู่นนะ โอ้โหเล่นเราสะเพียเลยแต่พี่ทิดไม่แพ้นะครับผมไม่แพ้พิษของ อ่าต่อ ผึ้ง แตนเงี้ย พี่ทิดไม่แพ้นะครับผมคือ รู้สึกแป๊บ รู้สึกแป๊บแล้วก็ ก็จะจางๆไปนะ จะไม่ค่อยเจ็บปวดบวมอะไรเงี้ยไม่แพ้แต่เป็นตอนเป็นเด็กแพ้นะ ตะขาบกัดนอนร้องไห้เป็นอาทิตย์เลย แต่พอหลังจากนั้นมาก็พี่ทิดก็โดนผึ้งโดนแตนโดนต่อต่อยก็ ไม่เป็นอะไรครับ ครับศาลานะครับผมอีกมุมมองหนึ่งนะครับผม กุฏินะครับผม ต้นโพใหญ่แล้วก็มีพระพุทธรูปนะเป็นหอพระพุทธรูปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำสองห้องนะครับผมเป็นห้องน้ำสองห้องซึ่ง หลังคา น่าจะผุแล้วก็โดนลมพัด ตกลงไปข้างนี้นะครับผม แต่ภายในห้องน้ำใช้ได้ยังดีครับยังดียังเข้าไปใช้ได้นะ ยังใช้ได้ครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจก็ออกพรรษาแล้วก็แวะมาดูนะครับผม อันนี้ก็คงจะเอาดินมาถมทางตรงนี้มั้งมันเละครับผม เออมันต่ำนะ อ๋อ ก็คือ ที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างแห่งนี้นะครับผมนะ เมื่อก่อนสถานที่ตรงนี้เคยเป็นอ่า หมู่บ้านมาก่อนนะครับเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนนะ แล้วทีนี้เวลาถึงฤดูฝนน้ำมันก็จะท่วมแถวๆรอบๆบริเวณแถวๆนี้นะครับผม ภาษาอีสานว่าน้ำแกงครับผมน้ำแกงคือ คือน้ำน้ำขึ้นน้ำท่วมน้ำท่วมนานะ อ่า ภาษาท้องถิ่นบางที่เขาเรียกว่านาทาม นะนาทามนี่ก็คือถึงฤดูฝนก็เป็นที่หาปลา <laughs> รอบๆนี้ก็เป็นที่หาปลาทั้งนั้นนะแต่ฤดูแล้งก็เป็นท้องไร่ท้องนาเป็น เป็นลานดินเป็นเป็นลานเป็น ท้องทุ่งธรรมดาเป็นท้องทุ่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายธรรมดาแต่พอถึง ฤดูฝนก็น้ำท่วมขึ้นมาชาวบ้านก็หาปูหาปลาทำปลาลงปลาล้ากัน นะ ทีเนี้ย น้ำท่วมแล้วก็มีจระเข้ด้วยสมัยก่อนนะมีจระเข้ขึ้นมากินวัวกินควายกินหมูกินหมาของชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยย้ายนะครับผมย้ายจากตรงนี้นะครับผม ก็ขึ้นไปก่อตั้งเป็นบ้านหนองหอยใหญ่ นะ ปัจจุบันนี้แหละครับผม ครับวันนี้นะพี่ทิดก็พามาดูนะครับผม ที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างนะ บ้านหนองหอยใหญ่ตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม บ้านหนองหอยใหญ่นะครับผมอยู่ถนนสาย นาแกธาตุพนมนะครับผม สายอำเภอนาแกอำเภอธาตุพนมนะครับผมอยู่แถวๆนี้แหละครับผมอยู่ติดถนนเลยถามชาวบ้านนะครับผม แล้วก็ มาดูมาดูสถานที่ถ้าสนใจก็ให้ถามหาคุณแม่คุณแม่ กลุ่มนะคุณแม่กลุ่มคุณแม่กลุ่มใจดีนะ ใจดี โยม โยมกลุ่มแล้วคุณแม่กลุ่มนี่ใจดีนะครับผมเป็นคนใจดีอุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดวาอารามดี นะอยากให้เป็นวัดเป็นวาอยากให้มีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่นั่นแหละ บางครั้งเราก็จะว่าโอ้ยไปอยู่อย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งพูดนะครับผมเพราะว่าต้องมาดูก่อนต้องมาดูก่อนมาอยู่ลองดูก่อนมาดูอุปนิสัยกันก่อนนะครับผมเผื่อบุญวาสนานำพามานะครับครูบาอาจารย์เราอาจจะอยู่เย็นเป็นสุขสบายอกสบายใจน่าอยู่นะครับผมถ้าไปที่ไหนแล้วนะก็ไม่สงบจิตสงบใจก็ลองมาสถานที่ แห่งนี้ลองดูนะครับผมที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างครับผม บ้านหนองหอยใหญ่ตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับทางไปบิณฑบาตนะครับผม ก็ประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งหรือโลนิดๆนะครับผมแต่ถ้าถึงออกไปถึงปากถนนใหญ่ก็ราวๆสักสองโลนะครับผมเป็นทางคอนกรีตครับผม นะไปมาสะดวกรถรถยนต์เข้ามาถึงครับรถมอรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงนะครับผมแต่ว่า ทางเข้าไปที่พักสงฆ์ตรงนี้ยังเป็นทางดินอยู่นะครับผมยังก็ถือว่าเละ <laughs> เละนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ถ้าฝนตกมากกว่านี้อาจจะเละมากกว่านี้นะครับผมแต่ฤดูแล้งก็คงไม่มีปัญหาเนาะออกพรรษาฤดูหนาวอย่างเงี้ยนะครูบาอาจารย์ค่อยมาดูครับ ครับที่ติดติดกันกับที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างครับก็เป็นท้องนานะครับผมนู้นครับผมเป็นท้องนาเขียวขจีนะครับผม นี่ครับผมแต่ทางคอนกรีตไปไม่สุดนะไปสุดตรงที่กอไผ่นะครับผมที่เห็นในมุมกล้องนะครับไปสุดแค่กอไผ่นะทางคอนกรีตนะ ครับนี่ก็เป็นนาข้าว อันนี้ก็เป็นสวนของชาวบ้านนะรู้สึกจะเป็น ปลูกหวายแล้วก็ปลูกอ้อยนี่นะมั้งครับผมประมาณนี้นะ เป็นอ่าอ๋อ เป็นอ่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงมีคลองน้ำเลี้ยงปลาแล้วก็มีเป็นพืชสวนผสมแล้วก็มีแท้งน้ำนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์ปั่นน้ำเอาไว้รด พืชผักฤดูแล้งนี่ครับน่าดูมากเลยตรงนี้นะน่าสนใจมากเลย เป็นอ่าการทำเกษตรผสมผสานนะครับผม เลี้ยงปลาโอ้มีต้นมะพร้าวมีหวายมีอ้อยมีข่ามีตะไคร้ กล้วยยางพารา มีหมดเลย <laughs> ไผ่ไผ่ไผ่ตรงหรือไผ่อะไรกิมซุงอะไรนั่นแหละครับผมเนี่ยเป็นไผ่กินหน่อหรือปลูกขายอะไรเงี้ยครับผม นี่ต้นข่าโอ้ครับผม เออเขาทำสวยนะทำแบบเป็นอ่าคลองน้ำรอบๆที่อย่างนี้นะครับผม สวยครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยความใฝ่ฝันของพี่ทิศเลยนะเนี่ย <laughs> คือถ้าจะอยู่อย่างนี้แหละจะมีความสุขมากนะโอ้โหครับผม นี่ครับรอบๆนะครับนี่ทางไปบิณฑบาตนะครับรอบๆนี้ก็เป็น อ่ามีทั้งข้าวทั้งปลูกอนาคตเป็นสวนยางพาราครับตรงนี้นะเพราะว่าสวนต้นยางเริ่มใหญ่แล้วนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างนะครับผม ครับวันนี้พี่ทิดก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้านะครับถ้าพี่ทิดได้ไปเจอถ้ำเงื้อมผาป่าเขาตรงไหนวัดร้างที่พักสงฆ์ร้างแห่งไหนที่น่าสนใจพี่ทิดก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พี่ทิดลาไปก่อนสาธุ นี่คือเส้นทางบิณฑบาตของอ่าพระสงฆ์ที่ไปอยู่อ่า อ่าที่พักสงฆ์อ่าโนนบ้านฮ้างนะครับผมนะครับผมเป็นเส้นทางบิณฑบาตคือมาทางนี้นะครับผ่านท้องไร่ท้องนามานะครับอย่างนี้ครับผม ผ่านท้องไร่ท้องนามาก็ ก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับผมประมาณหนึ่งกิโลครับผมนะ พี่ทิศอ่าขี่รถ <laughs> เข้ามาดูแล้วครับผมนี่ครับผม เนี่ยเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับผมเข้านี่ตรงนี้เข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะครับผมบ้านหนองหอยใหญ่ครับผม ไม่ไกลครับไม่ไกลนะเป็นสภาพท้องไร่ท้องนา อ่ากลางค่ำกลางคืนฝนตกก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้อง ระงมท้องทุ่งเลยละครับผม